ขอเสียงตบมือต้อนรับพระเอกบูรพา เบญจพรสักนิดครับพี่น้อง
พระเอกซุปเปอร์สตาร์บูรพา เบญจพรครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก ออกไปรับใช้มิตรที่รักแฟนที่เคารพทุกๆท่านทุกคน สวมบทบาทเป็นชายใหญ่ในท้องเรื่องครับ แรงรักแรงสาบานรับใช้ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านทุกๆคน อย่าลืมนะครับวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับที่ลานศาลากลางพบกับลิเกดีๆในโคราชครับหลายคณะ เปิดงานโดยดอกไม้ไม่เมืองและวรต้อสีมานครชุดที่หนึ่งครับวันที่ ยี่สิบสาม ส่วนทีมงานของพงเพชรเบญจพรครับทำการแสดงคณะที่สองของวันที่ ยี่สิบเก้า ครับ ลิเกทั้งหมด สิบเจ็ด คณะครับใช้เวลา เจ็ด วัน ท่านผู้ชมก็ไปเป็นแรงเชียร์แรงใจ รักคณะไหนเมตตาคณะไหนก็ไปเชียร์กัน แต่อย่าลืมครับทีมงานของพงเพชรเบญจพรทำการแสดงวันที่ ยี่สิบเก้า เริ่มตั้งแต่เวลา สามทุ่มเป็นต้นไปครับ
ผู้คนนิยม ผมชายใหญ่ ชีวิตสดใส เหมาะสม พ่อของผม เป็นคุณพระ ท่านมีมานะ ไม่นาย ผมรัก หญิงน้อยนวลน้องไม่เคยจะมอง มืดมน รักเพียงเธอ ท่วมท้น สาวอื่นไม่สน ปราศัย หน้าที่เป็นชายรับใช้ชาติมีความสามารถมุ่งมั่น รับใช้ องค์ ราชัน หัวใจก็มั่น มุ่งหมาย ผมรักชาติ เชิดชู แม้มี ศัตรู สู้ตายจะโดนไฟช็อตมั้ยเนี่ย
เราเกิดร่วมแดนไทยจะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน
ขอบคุณนะครับสำหรับ
เชื้อชายประเพณีไม่มีกีดกัน
รางวัลน้ำใจที่มีให้นะครับทางออนไลน์มอบให้มาขอบคุณนะครับ
เกิดได้ตรงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ผมเองนะครับมีชื่อว่าชายใหญ่ เป็นลูกของพ่อคุณพระบดินทร์เดชาและคุณแม่บานแย้มครับ หน้าที่ราชการนั่นก็คือแม่ทัพคมสัน ทุกๆวันนี้ครับอยู่ภายในบ้านมีความรักให้กับหญิงน้อย ซึ่งเป็นหลานของคุณพ่อและคุณแม่ที่เอามาเลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กจนโต แรกๆก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องแต่พอโตขึ้นมาเขาเรียกว่าหนุ่มคู่สาวความใกล้ชิดสนิทสนมก็เกิดขึ้นจนเราทั้งสองคนเนี่ยมีความรักให้กับกันมานานแล้ว จนคิดว่าความรักเนี่ยสุกงอมได้ที่อยากจะขอหญิงน้อยเนี่ยแต่งงานและเป็นคู่ชีวิต แต่เรื่องนี้เนี่ยแม้จะคิดเพียงคนเดียวเห็นทีว่าจะไม่เหมาะจะต้องปรึกษากับหญิงน้อยดูในเรื่องนี้ว่าหญิงน้อยเนี่ยจะยินยอมพร้อมใจจะเป็นคู่ชีวิตของเราหรือไม่ เดี๋ยวจะได้เดินทางไปหาหญิงน้อยจะดีกว่า เมื่อ เมื่อนั้นตัวเรา เดินทาง ไม่ช้าที เอ่ยไปหาเจ้า คนดีเอ่ยยอดดวงใจ ความรักปักหรือไทยเอ่ยให้แด่เธอ หญิงน้อย
พี่ชายใหญ่
โอ้ย
หญิงน้อยไหว้จ้ะ
<laughs> จะไปไหว้พระเหรอจ๊ะเนี่ยเอาดอกกล้วยไม้มาเนี่ย
เปล่าจ้ะพี่ชายใหญ่
ฮะ
หายากนะครับพันนี้
เอ๊ะ
ก็เลยๆไม้
ยากตรงไหนเนี่ย หวายมีตรงไหนก็มี เนี่ยลังกาที่ขายอย่างบ่อยเนี่ยทำเฟอร์นิเจอร์นี่
กล้วยไม้นะฮะ
กล้วยไม้หวายเนี่ย
กล้วยไหวไม้
<laughs> อยากได้ทำไมไม่บอกพี่นะฮะเดี๋ยวพี่ไปหาดอกกุหลาบสวยๆมาให้ก็ได้
ไม่เป็นไรจ้ะพี่ชายใหญ่พอดีหญิงน้อยเดินผ่านมาเห็นว่ามันสวยดีหญิงน้อยก็เลยเก็บมาจ้ะ
หญิงน้อย
จ๋า
คือวันนี้พี่ คือมีเรื่องสำคัญที่จะมาปรึกษากับหญิงน้อย
เรื่องสำคัญ
หญิงน้อยก็รู้ใช่ไหม เราสองคนเนี่ย ก็รักดูมันมานานแล้วเนี่ย
จ้ะ
จนความรักของเราพี่คิดว่ามันสุกงอมได้ที่ก็เลยอยากจะ อยากจะ ขอหญิงน้อยแต่งงานกับพี่นะจ๊ะ
พี่ชายใหญ่ พี่ชายใหญ่จ๋า
ไม่รู้
คือว่าหญิงน้อยก็รักพี่ชายใหญ่เหมือนกันนะ แต่ว่าการที่พี่ชายใหญ่จะมาขอหญิงน้อยแต่งงานนะหญิงน้อยว่าพี่ชายใหญ่ต้องไปบอกกับคุณลุงคุณป้าถ้าหากคุณลุงคุณป้า เห็นพ้องต้องใจหรือว่าตกลงหญิงน้อยก็จะไม่ขัดข้องเลยจ้ะ
งั้นแสดงว่าถ้าแม้ว่าพี่เนี่ยไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ตกลงไม่ขัดข้องอะไรหญิงน้อยแต่งงานกับพี่เลยนะ
จ้ะ
เออเออ เอ่ยสุดอนาถ วาสนา เอิงเอ่ยข้าลำเค็ญคงเป็นเวร ทำไว้เอ่ยให้ระทม โอ้โหขอบพระคุณครับคุณแม่ ครับ มาติดคุก คืนคม เอ่ยระทมจิต สุดจะคิด แก้ไข เอ่ยให้หลุดพ้น
ณ สถานที่คุมขังเมืองเชียงทอง เจ้าแก้วถูกจำคุกอยู่ เป็นเวลาเดียวกับลาวทอง
แม่ลาวทองโอ้ยคนละเรื่อง
มุ่งหน้ามา
แม่ไม่ได้เล่นเรื่องวันทอง